จริงๆผมจะบอกว่า ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยที่เซ็ตมันเด้งขึ้นมาแรงๆเนี่ย กีตาร์เชื่อไหมผมกำไรเกิน สิบ ล้านแล้ว แล้วก็ผมออกไปแล้วด้วยนะ คือช่วงมันง่ายเราต้องเล่นไง พอมันเริ่มยากเราก็หยุด ผมมีระบบเทรดทั้งหมด สาม ระบบครับ Swing Trade Day Trade Run Trend Day Trade คือวันไหนว่างเทรด วันไหนไม่ว่างไม่เทรด Swing Trade เนี่ยผมจะอยู่บนหุ้นที่เป็นขาขึ้น แต่ซื้อตอนย่อ ที่ผ่านมาผมก็จะจับกลุ่มธนาคารกับ Advance Run Trend คือซื้อต้นรอบเท่านั้น ในเชิงของเทรนด์ตอนเนี้ยผมมองว่าเซ็ตจบขาลงไปแล้ว เพราะมันไม่ทำ low ใหม่ เพียงแต่ว่าบริเวณแนวต้านเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มันยังไม่ผ่าน แต่ถ้าวันไหน SET Index สามารถเบรก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้
เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์ และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ
หุ้นไทยก่อนนะคะ สัญญาณดูดีเลยค่ะพี่ซันคะในช่วงวันก่อนๆหน้านี้นะคะ หุ้นไทยเราก็บวกได้ดีนะคะ ทะลุมาเกิน พันสามร้อย แล้ว แล้วก็โฟลว์ก็มีจังหวะของการไหลเข้ามาอยู่ช่วงหนึ่งต่อเนื่องด้วยนะคะ ที่จะมีสะดุดเนี่ยก็คือวันสองวันที่ผ่านมา พี่ซันเคยบอกเรามาตลอดว่ามันมีโอกาสที่ดีนะ อยู่ในหุ้นไทย เพราะว่าของมันถูก แล้วก็ valuation มันก็ใช้ได้นะคะสำหรับตอนนี้ ดูดี บ้างแล้วหรือเปล่าคะพี่ซันสำหรับหุ้นไทย
หุ้นไทยดูดีขึ้นครับ แล้วก็โดยเฉพาะหลายตัวเนี่ย มันเกิด reversal pattern เรียกว่าเกิด pattern การกลับตัว ตอนนี้ถ้าเราฉายภาพอะครับ จริงๆ หุ้นไทยเนี่ยมันอยู่ในตลาด สภาวะ sideway down เนาะ คือมันไม่ได้ลงแรง แต่มันลงแบบซึมๆ ต้มขบมาตั้งแต่ปี จริงๆ คือปี สองพันยี่สิบสาม โซนเนี้ยครับ ก็คือบริเวณต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ซึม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 มีเด้งหลอกบ้างนะครับมีช่วงปี เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนจะเด้งหลอกรอบหนึ่ง นะครับ ช่วงที่มี สตอรี่คุณทักษิณเข้ามา แล้วก็ลง จนมันไปทำ <coughs> double bottom ทางเทคนิคนะครับ ก็ อันนี้ก็คือ เรื่องของทรัมป์ภาษีนะครับ เรียกเก็บภาษี อันนี้ก็เรื่องของคลิปเสียงอุ๊งอิ๊ง ถ้าเราจำกันได้ นะครับ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเป็นภูมิใจไทย คุณอนุทินเป็นนายกนะครับ แล้วก็มีเรื่องเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็อย่างเงี้ยโดยโดยโดยสัญญาณทางเทคนิคเนี่ย ผมจะมองว่าแถว โล ตรงเนี้ย ตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบ จุดเนี่ย ซึ่ง price per book value มันเท่ากับหนึ่งพอดีเนี่ย อันนี้ผมให้ดูตรงนี้นะ price per book value บางคนบอกดูยังไง ก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย เดี๋ยวผมเอาเอาเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ ออกไปก่อน บริเวณจุดต่ำสุดของรอบที่ผ่านมาเนี่ย price per book value เนี่ยมันจะเท่ากับประมาณหนึ่ง ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แปลว่าอะไร <coughs> เพราะว่าหลายครั้งนี่เวลา price per book ก็เหมือนกับว่า มูลค่าทางบัญชีเท่าไหร่เราก็ซื้อเท่านั้นเนี่ย พอมันไปถึงตรงนั้นมันจะเด้งทุกรอบ เพราะฉะนั้นคือสัญญาณของการที่ <coughs> มันปฏิเสธ ปฏิเสธการลงก็คือมันเด้งทันทีเนาะ บริเวณ หนึ่งพันห้าสิบ จุดเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่บอกว่า bottom out bottom out คืออะไรก็คือมันจะไม่กลับไปหลุดจุดนั้นแล้ว นะครับ ในเชิงเทคนิค คราวนี้พอมันขึ้นมาเนี่ย แล้วมันสามารถเบรกแนวต้านได้บริเวณที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุด ก็คือแนวต้านบริเวณนี้นะครับ มันก็ขึ้นสังเกตไหมครับ มันขึ้นต่อเนื่องมาตลอด แล้วมันไปสร้างฐานใหม่ ฐานใหม่ตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่จะไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แสดงว่าถ้าเราบอกเซตในเชิงของเทรนด์ตอนนี้ ผมมองว่าเซตจบขาลงไปแล้ว เพราะมันไม่ทำ low ใหม่ นะครับ เพียงแต่ว่าบริเวณแนวต้านเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มันยังไม่ผ่าน ซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการผ่าน ซึ่งเดิมเนี่ย <coughs> กรอบกลยุทธ์การเทรดที่ผมเคยบอกในรายการ คือมันจะอยู่ที่แนวรับเซตจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตัวนั้นคือแนวรับ ก็คือเวลาเวลามันแตะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนี่ยมันจะเด้งทุกรอบเห็นไหมครับ แตะแล้วเด้ง ย่อลงมาแล้วก็เด้ง
ค่ะ
รอบนี้ก็เหมือนกัน รอบนี้คือมันลงไปต่ำสุด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แล้วมันเด้งขึ้นทีเดียว ห้า วันเลย จนตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะครับ กรอบตรงนี้ผมยังมองว่าเป็นกรอบ sideway ก็คือมันจะวิ่งระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็วิ่งกันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด แต่ถ้าวันไหน SET Index สามารถเบรก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้ เซ็ตจะกลายเป็นขาขึ้นครับ
อืม
คราวนี้พอเรามาดูหุ้นหลายตัวเนี่ยมันเกิด reversal pattern นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ เอส ซี ซี เอส ซี ซี บางคนบอกปูน จริงๆ รายได้จากปิโตรเคมีนี่เขามากกว่าปูนนะครับ เนี่ย มันก็สามารถเบรกเส้น สองร้อย วัน เบรกเส้น แปดสิบเก้า วัน แล้วก็ไปเรื่อยๆแล้ว ปิโตรเคมีเนี่ย ไอ อาร์ พี ซี ทรงกราฟมันทำ reversal pattern ทุกตัวเลย เห็นไหมครับ มันยืนเหนือเหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ นะครับ ปตท จี ซี สังเกตไหมครับว่าพอมันเป็น correlate กันเนี่ย กราฟมันจะคล้ายๆกัน แล้วอีกตัวก็คือ ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล เนี่ยติดเส้น สองร้อย วันอยู่ ก็ค่อนข้างจะ laggard กลุ่มนะครับ หรืออย่างกลุ่มโรงกลั่น ไทยออย ไทยออยตอนนี้เป็นหุ้นขาขึ้นนะ แล้วก็ค่อนข้าง strong trend ด้วยนะครับทำมังกรสะบัดหาง เอส พี อาร์ ซี เห็นไหมครับ เบรกขึ้นมาแล้วก็ยืนแล้วก็ราคาค่อนข้างแข็ง อันนี้ผมเรียกว่ากลับตัวแล้ว นะครับ ส่วนกลุ่มธนาคารซึ่งเคยเป็นพระเอก ต่อเนื่องยาวนานมาสองปี ตอนนี้เริ่ม
ค่ะ
พอ บี บี แอล ประกาศผลประกอบการออกมาแล้ว ตกใจ เห็นไหมครับ มันเปิดแก็บลงมาเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากราคาเนี่ย ก็คือมันขึ้นมาจากประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท นี่มันลงมาวันเดียวมันลง สิบ บาทเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดในเชิงของความเป็นเทรนด์เนี่ย มันก็ยังไม่ไม่หลุดเส้น สองร้อย วัน ผมก็ยังมองว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อนะครับ อาจจะผิดหวังกับผลประกอบการ พอไปดูตัวใหญ่อย่าง KBank หรือ เอส ซี บี ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นกลุ่มที่ผมใช้คำว่า เลี้ยงตลาดได้อยู่ เอส ซี บี เค ที บี ก็สังเกตว่ากลุ่มแบงก์จะคล้ายๆกันคือเป็น Up เทรน ที ที บี Tisco เห็นไหมครับ กราฟเหมือนกันเลย เค เค พี ที แคป กราฟเป็นขาขึ้นทุกตัวนะครับ กลยุทธ์ก็คือ buy on dip ย่อซื้อนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ยังถือว่าเป็น up trend แล้วก็ค่อนข้าง strong trend ก็คือ Advance นะครับ Advance ก็เป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ปี ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นขาขึ้นชัดเจนจาก สองร้อยสี่สิบ
ค่ะ
นี่ขึ้นมา สามร้อยสี่สิบ ละขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทละ แล้วก็ยังเป็นเป็น up trend ต่อไปนะครับ คราวนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าหุ้นหุ้นหลายตัวเนี่ยมันราคามันลงมาค่อนข้างเยอะ อย่างจะกลุ่มโรงไฟฟ้าก็ดี กลุ่มค้าปลีกก็ดี พวกนี้ยังไม่กลับตัวนะ อย่างผมยกตัวอย่างกลุ่มค้าปลีกก็คือ ซี พี โอ เนาะ ซี พี โอ เนี่ย ยังไม่กลับตัวเลย แถมวันนี้ลงหนักด้วยนะครับ เพราะว่าภาพรวมของ ซี พี โอ ก็ยังถือว่าเป็นขาลงเป็น sideway down อยู่นะครับ ซี อาร์ ซี นะครับ อ่า ซี อาร์ ซี เหมือนจะเริ่มกลับตัวละ กลับไปยืนเส้น แปดจุดเก้า วัน เพราะว่ามันก็เด้งตามตลาด Home Pro นะครับ พวกนี้มันมันเริ่มทำสัญญาณเหมือนจะกลับตัวแล้วนะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้า จี พี เอส ซี เนี่ยเริ่มจะกลับตัวจากโซนล่างแล้วนะครับ จากที่หลุดลงไป บี กริม พวกนี้คือตัวหลักๆ อ่า บี กริมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กลุ่ม Non Bank เอ็ม ที ซี อ่า เหมือนจะทำ bottom out นะครับ แต่นี่ยังไม่ชัวร์นะ เพราะยังเป็นขาลงอยู่ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดล้อ พวกนี้ผมบอกเลยว่า พอพอมันเป็นชุดที่ผมใช้ว่ามันเป็นยอดนิยมของตลาดเนี่ย คือสุดท้ายยังไงอะราคามันมันไม่ลงไปเป็นศูนย์หรอก เพียงแต่ว่าเราต้องหาสัญญาณการกลับตัวให้ดีครับ มันจะเป็นต้นรอบหลายตัว เนี่ย อย่างถ้าเกิดเราไปดูรอบ volatile ของหุ้นอย่าง เค ซี อี หรือ ฮาน่า นะครับ เราเห็นว่ามันลงเยอะมากนะ เนี่ย เค ซี อี สมัยก่อนซื้อกันแถว ห้าสิบ บาท ปัจจุบัน สิบแปด บาท เซ็ตยังไม่กลับตัวนะ แต่ไม่ทำ low ใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่ง ฮาน่า เนี่ย ราคาหุ้นแต่ละตัวมันลงมาเยอะมากจนตอนนี้มันเข้าใกล้ intrinsic value ไง ผมเลยมองว่า เนี่ยฮาน่าลงมาจาก หกสิบ บาท ตอนนี้เหลือ สิบเจ็ด บาทนะครับ หรืออย่างค้าปลีก บี เจ ซี เนี่ย ยังไม่กลับตัวเลยนะ ค้าปลีกหลายตัวเนี่ยคือยังกองอยู่โซนล่างเลย ซี พี Extra พวกเนี้ยครับ เท่ากับว่าเนี่ยเราซื้อจริงๆเราซื้อถูกกว่ากลุ่ม ซี พี ซื้ออีกนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซี พี Extra ตอนนั้นกลุ่ม ซี พี ซื้อไป สามสิบ กว่าบาท เพิ่มทุนเข้ามา
ค่ะ
ตอนนี้เหลือ สิบสี่ บาทเอง ถูกมาก แล้วธุรกิจแบบนี้ยังไงมันก็เป็นธุรกิจที่เป็นเส้นเลือดหลักของประเทศอะเพราะฉะนั้นคือมันมี cycle เพราะฉะนั้นคือถ้าเราขยันทำการบ้านมากพอเนี่ยเราแค่รอหา reversal pattern ในใน time frame day ก็ได้ครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสแล้วมันมี upside gain ทั้งหมด
แล้ว action ของของพี่ซันตอนนี้เนี่ยเอ่อแผนเทรดของพี่ซันเป็นยังไงเหรอคะ
ผมมีระบบเทรดทั้งหมด สาม ระบบครับ Swing Trade Day Trade Run Trend Day Trade คือวันไหนว่างเทรด วันไหนไม่ว่างไม่เทรด วันไหนเล่นง่ายเล่น วันไหนเล่นยากไม่ต้องเล่นนะครับ Swing Trade เนี่ยผมจะอยู่บนหุ้นที่เป็นขาขึ้น แต่ซื้อตอนย่อ ที่ผ่านมาผมก็จะจับกลุ่มธนาคารกับ Advance เพราะมันเล่นง่ายนะครับ ก็เป็นระบบ Swing Trade หรืออาจจะเป็น Channel Trade Channel Trade คือยังไม่เป็นขาลงซื้อแนวรับขายแนวต้าน แต่ถ้าเป็นขาลงก็หลบนะครับ Run Trend คือซื้อต้นรอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นคือผมจะ take action ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขครับ
ค่ะ
แต่ถ้าวันไหนที่แบบตลาดแย่ๆไม่รู้จะทำอะไร ผมก็จะไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรไม่ใช่เฝ้าจอด้วยนะไปทำอย่างอื่นเลย เพราะมันเสียเวลาบางบางบางทีมันมันไม่มีอะไรให้ทำมัน ผมไปทำอย่างอื่น ผมว่ามันมี productive มากกว่าครับไม่จำเป็นต้องมานั่งเฝ้าจอตลอดเวลาครับ
ค่ะ แต่ว่าคือตอนนี้อยู่ในสภาพที่เอ่อเทรดได้ง่ายขึ้นเทรดได้ดีขึ้นแล้วไหมคะพี่ซัน
จริงๆผมจะบอกว่า ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ที่เซ็ตมันเด้งขึ้นมาแรงๆเนี่ย ผม ผมไม่ได้เฝ้าจอนะ ผมเฝ้าจอวันเดียวก็คือวันที่ผม live trade เนาะนอกนั้นก็คือประชุมทั้งวัน เนี่ยครับ เด้งขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แท่งเนี่ยกีตาร์เชื่อไหมผมกำไรเกิน สิบ ล้านแล้ว แล้วก็ผมออกไปแล้วด้วยนะ คือช่วงมันง่ายเราต้องเล่นไง พอมันเริ่มยากเราก็หยุด เดี๋ยวนี้ตลาดมันต้องเป็นแบบนี้
อ๋อ
แต่ช่วงง่ายต้องรีบแบบโกย
ค่ะ
ผมผมผมเสียดายที่ผมอะคือมี schedule ในการประชุมไปแล้วเนาะไม่งั้นได้มากกว่านี้อีก
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ